สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่เกมเจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันจันทร์แบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวสาร Update แล้วก็ปิดปรับปรุงนะครับ ประจำสัปดาห์มาฝากเพื่อนๆกันครับ ก็สำหรับเกมเจ็ดบาทนะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สิบโมงนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมา logout ออกเกมก่อน แปดโมงเช้าด้วยนะ เพื่อป้องกันข้อมูลของเรานะครับ ก็วันพรุ่งนี้ที่ผมหมายถึงเนี่ยคือวันที่ แปด นะเพื่อนๆและสำหรับกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะ เอาจริงผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอเดาได้นะครับ เพราะว่าไอ้หน้าต่างแบนเนอร์ของอีเวนต์เนี่ยที่มันล็อกล็อกไว้อยู่นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเปิดทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่า collabo เนี่ยมันมาเพียงแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้นนะ ก็สำหรับกิจกรรมแรกนะครับ กล่องสมบัติเซอร์ไพรส์ของ Hawk นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ สิบห้า นะครับ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกับทุกรอบเลยครับ เราจะสามารถเปิดได้วันละ เก้า กล่องนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม แบบ กล่องเปล่า กล่องทั่วไป แล้วก็กล่องสุดพิเศษนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ ก็คือในการเปิดครั้งแรกกับครั้งสุดท้ายเนี่ย เพื่อนๆต้องภาวนาให้มันออกกล่องเปล่าครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเปิดได้กล่องเปล่าเนี่ย มันจะเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นกล่องสมบัติสุดพิเศษให้เรานะ ที่ต้องรู้ของกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้เลยครับ ก็สำหรับของรางวัลนะครับ มีอะไรบ้างสำหรับกล่องสุดพิเศษเนี่ย ก็จะสุ่มของหนึ่งอย่างจากตรงนี้นะครับ แต่ว่ากล่องสมบัติทั่วไปก็จะสุ่มของหนึ่งอย่างจากตรงนี้ครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ หอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมนะครับ โอ้โห บอกเลยอันนี้ก็พลาดไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆ ระยะเวลาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งหอคอยฝึกฝนนี้บอกเลยว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้แบบไม่ยากนะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ย โอ้โห บอกเลย ของรางวัลนี้โคตรเด็ดครับ ต้องเคลียร์ให้ครบเท่านั้นนะ เพราะของที่ได้หลายๆอย่างเนี่ยมันก็คือวัตถุดิบที่เอาไปใช้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาครับ <laughs> วนกลับมาอีกครั้งครับกับกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้านประจำเดือนนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมเตรียมเงินให้ครบ หก ล้านทองด้วย เพื่อเอาไปให้หมู่บ้านทั้ง หก หมู่บ้านนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับสร้อยทั้ง สาม แบบอย่างละ หก ชิ้นนะ โอเค แล้วก็สุดท้ายครับ กิจกรรมต่อสู้ครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็มีเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ เพื่อนลับๆของข้า อันนี้ก็วนมาอีกครั้งนะครับ ซึ่งของรางวัลหลักเนี่ยจะเป็นขวดน้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆทำ Achievement ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะได้รับเพชรเพิ่มเติม สอง เม็ดนะครับ โอเค ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับหอมปากหอมคอกับ สอง กิจกรรมที่ Update เข้ามาหลักๆนะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ตั้งใจจะเปิดหา Gacha collabo ผู้กล้าโล่ต่อเนี่ยยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคนเปิดได้ตัวที่ต้องการแล้วกันแต่สำหรับคนที่เปิดออกแล้วหรือว่าคนที่ไม่ค่อยถูกใจกับ collabo นี้นะครับเพื่อนๆก็ควรจะเริ่มเก็บเพชรได้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนนะเพราะมันมีทั้งคริสต์มาสนะครับแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะและไอ้ช่วงปีใหม่ของทุกปีเนี่ยมันเป็นช่วงเวลา festival ด้วยเพื่อนๆโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้แล้วกันเพราะว่า Update เนี่ยมันก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。